สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Raja เช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้องยี่ถวนนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครเล่นเกมกันตั้งแต่เกมเปิดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ หรือว่าไปเล่นที่เซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็มาดูคลิปนี้รีวิวตัวน้องยี่ถวนกันก่อนได้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ มันจะเป็นของขวัญจากรางวัล login นะครับ วันที่ สามสิบห้า นะครับ ก็กดรับรางวัลเนี่ยเราจะยังไม่ได้น้องยี่ถวนนะครับ จะได้เป็นแกนกับเงินก่อนนะครับ เราเนี่ยต้องทำ quest ถึงจะได้ตัวน้องมานะครับ ก็ให้ดูที่หน้าต่าง quest นะครับ แล้วก็กดไปที่ quest เลยครับ มันก็จะพาเนี่ยเรา warp ไปหาตัวน้องยี่ถวนนะครับ ซึ่งน้องยี่ถวนเนี่ยก็อยู่ที่ map แปดเทพโอโรจินะครับ ให้เรากดคุยกับน้องยี่ถวนนะครับ บทสนทนานะครับ ก็จะบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยพาน้องมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ เราชอบที่นี่มากเลยเนี่ย น้องน้องบอกว่าจะพูดอะไรให้ซาบซึ้งนักหนาจะถ่ายก็รีบถ่าย เมื่อคุยจบแล้วนะครับ ก็ให้ทำการถ่ายรูปนะครับ เพื่อบันทึกลงในไดอารี่ครับถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเราจะยังไม่ได้ตัวน้องยี่ถวนมานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำ quest ต่ออีก quest หนึ่งนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ quest เลยครับ มันก็จะพาเนี่ยเรา warp กลับไปที่ Academy Castle นะครับ ให้คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เขาก็จะพาน้องยี่ถวนเนี่ยไปเข้ารับการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยโอกาสสำเร็จมันค่อนข้างน้อยนะครับ เดินตามไปส่งน้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องรอทั้งหมด สี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อรอการผ่าตัดสำเร็จนะครับ ก็ขอตัดมาตอนที่เวลาครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ให้ดูที่ quest ทางขวานะครับ ก็ให้กดไปที่ quest ได้เลยครับ แล้วก็จะกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ เขาก็จะบอกเราว่าการผ่าตัดเนี่ยมันไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็น้องยี่ถวนเนี่ยกลับกลายเป็นไข่มังกรอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวยี่ถวนกลับมาแล้วครับ แต่กลับมาเป็นร่างแรกนะครับ ก็ให้กดใช้เลยครับ และแล้วเราก็ได้ยี่ถวนมาครอบครองครับ ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ ก็รอ quest สี่สิบ นาทีก็มารับได้เลยครับ กลับมาเป็นร่างเด็กอีกครั้งนะครับ แล้วก็ต้องทำการอัพตัวเธอนะครับ ให้กลับมาเป็นร่างสุดยอดให้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะมีแตกต่างจาก monster เอ้ย แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับ คือจะมีบันทึกที่เราคอยทำเนี่ย พาน้องเนี่ยไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการเบิกของที่อยู่ในคลังมาอัพยี่ถวนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับร่างสุดยอด ดูทรงแล้วไม่น่าจะพอนะครับ น่าจะอัพขึ้นยาก ก็เดี๋ยวเรามีเพชรอยู่เนี่ยครับพันสี่นะครับ กับคูปองอีกนิดหน่อย ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็จะเติมอัพให้ได้ร่างสุดยอดนะครับ จัดไปอัพหมดเลยนะครับ ก็ได้มาเลเวลสามสิบแปดนะครับ ก็ทำการวิวัฒนาการขั้นที่สองนะครับ พลังเพิ่มมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวก่อนๆนะครับ พอเราเลื่อนขั้นแล้วเราก็จะปลดล็อกช่องใส่ชิปเพิ่มนะครับ ตอนนี้พลังก็ขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อยสิบหก แล้วนะครับ ที่เลเวลสามสิบแปด นะครับ ชิปยังไม่ได้ใส่อะไรสักชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนที่เป็นร่างสุดท้ายนะครับ ก็จะทำแค่สีฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่างบแค่อัพให้เป็นร่างสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะไม่พอแล้วนะครับ ก็ใช้เหรียญทองซื้อใส่ชิปเป็นสีฟ้าไปก่อนแล้วกันครับ ขั้นต่ำที่สุดของไอยาสีม่วงเนี่ยมันจะเป็น สี่สิบเก้า เพชรนะครับ อย่าไปกดซื้ออันแพงๆนะครับ รอมันรีแล้วก็ค่อยซื้อ สี่สิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่อัพจนเป็นร่างสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ก็เพชรที่ใช้ไม่พอนะครับ ก็เลยไปเติมเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลแปดสิบเอ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราทำการทำให้น้องเนี่ยเลื่อนขั้นเป็นร่างสุดท้ายกันเลยนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าพลังเนี่ยจะขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ บวกขึ้นมาแล้วก็ได้ร่างสุดท้ายของน้องมาแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เปิดล็อกช่องใส่ชิปเพิ่มนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ชิปเนี่ยได้ครบทุกช่องแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสีฟ้าทั้งหมดไปก่อนนะครับ คะแนนน้องนี่ขึ้นมา เก้าพันสามร้อย เลยนะครับ ต่างจากไอตัวที่เราใช้เป็นธาตุ dark เนี่ยยังเยอะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นน้องยี่ถวนมาเข้าทีมนะครับ เดี๋ยวเราทำการใส่ชิปให้น้องก่อนนะครับ มาดูกันว่าพลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นชิปสีฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ทองซื้อมานะครับ พลังก็ขึ้นไปหมื่นกว่าเลยนะครับ เรามาทำการเปลี่ยนน้องยี่ถวนลงทีมกันนะครับ มาดูว่าพลัง บวกขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า เลยนะครับ เป็นหลักพันเลยครับดีกว่าตัวเก่าเยอะครับ ตัวเก่าผมนี่ก็ใส่ ชิปสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ดวงไม่ดีไม่ออกม่วงมาให้ใส่มั้งเลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้น้องยี่ถวนร่างสมบูรณ์มาครอบครองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป test skill น้องกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็น skill ของยี่ถวนนะครับ ชื่อว่าพลังมหาสมุทรนะครับ เขาจะทำการเนี่ยเรียกปลาวาฬยักษ์เนี่ยขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ โจมตีใส่เป้าหมายเนี่ยพร้อมทั้ง ทำให้เป้าหมายลอยขึ้นด้วยครับ แล้วก็โจมตีนะครับ damage เนี่ยเยอะมากเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของการใช้ skill ของยี่ถวนกันนะครับ โอ้เสกแล้วครับนี่ครับปลาวาฬโหตัวใหญ่มากเลย ก็เหมือนตามที่มันบอกนะครับก็พุ่งใส่โจมตีแล้วก็ทำให้ลอยตัวขึ้นนะครับ จบแล้วนะครับ เป็นการรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับน้องยี่ถวนนะครับ ก็คุ้มกับรางวัล login สามสิบห้า วันที่เรารอคอยนะครับ ก็น้องก็เป็น สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ ใช้สอยได้ดีนะครับ skill ก็ทำให้ศัตรูลอยเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่แค่ชิปฟ้าเนี่ยก็ขึ้นมาเนี่ยหมื่นกว่าแล้วนะครับ ถ้าใส่เป็นสีม่วงสีส้มเนี่ยก็ น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายพันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้นะครับ หรือถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ให้ ดูไว้ข้างใต้ก็ได้นะครับ ช่วงนี้เริ่มหมดมุกแล้วครับ ไม่รู้จะทำอะไร พรุ่งนี้บ้านเข้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าบ้านของทุกคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะเอาบ้านของผมเนี่ยมา ลงช่องให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ